อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศสามารถนำมาใช้ในการก่อให้เกิดอาชญากรรมได้ ปัจจุบันปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเพื่อเป็นการป้องกันตนเองจากปัญหาดังกล่าว เราจึงควรปฏิบัติตนตามแนวทางการป้องกันการเกิดปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตดังนี้ 1. เพิ่มความระมัดระวังในการใช้บริการอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ควรเข้าเว็บไซต์แปลกๆ รวมทั้งควรตั้งค่าโปรไฟล์ให้มีความเป็นส่วนตัว ไม่ควรแสดงข้อมูลส่วนบุคคลมากเกินไป เช่น เลขบัญชี เลขบัตรประจำตัวประชาชน เป็นต้น 2. ควรตั้งรหัสความปลอดภัยในอุปกรณ์ทางคอมพิวเตอร์ โดยตั้งรหัสที่มีความซับซ้อนและยากต่อการคาดเดา และไม่ควรใช้รหัสเหมือนกัน เพราะจะง่ายต่อการถูกเจาะข้อมูล 3. ควรมีการติดตามข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ และควรตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนส่งต่อข้อมูลสู่สาธารณะหรือส่งต่อให้ผู้อื่น